เพิ่งมาเลย สวัสดีครับมาเจอกับ RedM Maryland Roleplay หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ก็ลองรองเท้า <laughs> รองเท้านี่ยังคลือ เขาบอกว่าให้ไปอ่า ทำ หา sheriff หรือหาเจ้าหน้าที่ อ่าสวัสดีคุณสุภาพบุรุษ
สวัสดีครับ
อ่าพอดีอ่า ฉันเป็นอ่าผู้อพยพมาใหม่อ่ะเขาบอกว่าให้มารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ท่านใช่เจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ใช่ครับตามผมมาเลย เออคุณชื่ออะไรครับ
อ่าฉันชื่ออ่าอีวานฟอนเย่นะ
ยูวานซอนเย่
ฟอนเย่ตัว F นะฟอนเย่
F ใช่ไหม
ใช่ฟอนเย่
แล้วอยากประจำเมืองไหนล่ะอยากอยู่ที่แบ็ควอเตอร์หรืออยากที่โรสที่วาเลนไทน์
อ่า ตรงไหนมันมีแบบให้ล่าสัตว์อ่ะท่านคิดว่าตรงไหน แบ็ควอเตอร์มันมีสัตว์เยอะไหมท่าน
มีมีบริเวณรอบนี้ก็ไปตอนใต้หน่อย
โอเค งั้นฉัน
ไม่ไม่ถ้าเกิดแกจะไปเตือนคนอื่นห้ามวิ่งแกก็ต้องห้ามวิ่ง ยกเว้นไม่มีคน ดูที่ดูที่ เข้ามาข้างใน
โอโอเคนั้นฉันน่ะอยู่แบ็ควอเตอร์ดีแหละ
นี่ตรงผมเนี่ยแหละแล้วก็สลักข้างโต๊ะมัน มี spacebar ค้างน่ะเห็นหรือเปล่า
เขาคือใคร
เนี่ยตรงเนี้ย
หมอนี่คือใคร ฮะให้ทำยังไงท่านให้ฉันทำยังไงเนี่ยรายงานตัวใคร
นี่นี่นี่มาตรงนี้ตรงข้างโต๊ะนี่แล้วก็ spacebar ค้างน่ะสลักโต๊ะมัน
อ่าฮะ
spacebar ค้างเห็นหรือเปล่า
โอเคแล้วยังไงต่อลงทะเบียนใช่ไหม
ใช่แล้วกรอกให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวมาโชว์บัตรข้างหน้า
ได้เลย โอเคเรียบร้อยแล้วล่ะคุณ sheriff
เออโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวโชว์บัตรให้ผมดูเลยครับ โอเคอีวาน อีวานอะไรนะ
ฟอนเย่เป็นภาษาฝรั่งเศสอะ
ฟอน
ที่นี่มันอ่านว่าฟอนเน่น่ะใช่แล้ว
ฟอนเย อ๋อโอเคครับ
ครับ
อ่า อยู่ที่แบ็ควอเตอร์ ตาสีฟ้า สผมสีแดง
Howdy, Mister
โอเคก็เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวฉันเอา บัตรประจำตัวปิดเออเอาใส่กระเป๋ายังไงอะ
อ่า backspace ครับ
โอเค
โอเคครับเรียบร้อยครับ
แค่นี้เหรอ แล้วท่าน
ใช้ชีวิตปกติได้เลยครับก็ทำอะไรก็ทำ
อ่ะ ได้เลย
แต่ถ้าเกิดทำผิดกฎหมายซึ่งซึ่งหน้าผมจับอยู่แล้วถ้าผมเจอ
อืมอ่าฉันขอสอบถามหน่อยเอ พอดีฉันอยาก ช่วงนี้เป็นเกษตรกรก่อนนะมันตรงไหนที่เขาขายพวกเมล็ด
เมล็ด
พืชผลน่ะ
ที่โรสอ่ะ
ต้องที่รถเลยเหรอที่นี่ไม่มีเหรอ
ไม่มีอะ
โอ้ขอบคุณมาก
ครับ
ตัดจริต
เออพอของปืนของแกที่อยู่
ยังไม่ได้ถามเลย ร้านนี้เขาขายมงขายหมวกไหมนะ หรือว่าขายแต่เสื้อผ้า
มีครับมีมี
มีใช่ไหมแต่ราคามันแรงไหม
ก็คือมันมันจะเป็นระบบเหมาจ่ายก็คือทั้งชุดอะหนึ่งพัน
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วถ้าคุณจะตัดเก็บไว้ใช้ทีหลังอ่ะก็คือค่าตัดสองพัน
อ๋อ เป็นแบบเป็นชุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือจะเปลี่ยนที่ไหนก็ได้
อ๋อคือฉันจะใส่แต่หมวกอย่างนี้ได้ไหมแบบใส่หรือยังไงหรือมันต้องใส่แบบครบชุด
เออ ยังไงก็ต้องครบชุดครับก็
อ๋อ อ่าเจอแล้ว หมวกของฉันนี่แหละ อันนี้หรือเปล่านะ หรืออันนี้ สี ซื้อสำเร็จอย่าลืมตรวจ ตู้เสื้อผ้าและสร้างเป็นชุดไอเทม อันนั้นคือ คือ เดี๋ยว what the fuck แล้วมัน อ้าว ไอ้มันมันยังไงเนี่ย อ่ะคุณสุภาพบุรุษ <laughs> มันยังไง
เออ
<laughs> ทำไมอ่ะ
คุณเหลือแค่นี้ใช่ไหม
เสื้อฉันมันนะ ทำไมเสื้อฉันมันหายอ่ะมัน
คุณเหลือแค่นี้แหละ
อ้าว
เมื่อกี้คุณไปเลือกแค่หมวกใช่ไหม
อ่าใช่โอ้มันต้องเลือกทุกอันเลยเหรอโอ้ให้ตาย
ใช่เราต้องกดเลือกทุกอัน
โอ้ยชีวิตนี่มันเท่าไหร่ละ
หนึ่งพันน่ะ
ครั้งละเท่าไหร่ ครั้งละเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันน่ะก็คือ
หนึ่งบาท
เหมาจ่ายเลยนึกออกไหม
อันนี้เหรอ ลองหันดิเออดีแหละฉันแน่นอนอ่ะ number two เสื้อกั๊กอ่ะ มึงจะมาใส่กั๊กอะไรอีกอ่ะไม่มีไม่ใส่อ่ะ ไปเซฟสองวันนี้ โดนไปอีกพันหนึ่งสบายตัว ไม่
Two weeks later.
อ่าสวัสดีคุณผู้ชาย ว่างหรือเปล่า
ครับผมว่าง
โอ้อาพอดีอ่ะฉันอยากจะ
คุณมีอะไรให้ช่วยไหม
อ่าใช่พอดีฉันอยากจะอ่า เรียกว่าอะไรอะเวลา
อยากจะอะไรเหรอ
เวลาจะอ่าไปติดต่อคนอื่นเนี่ยเราต้องทำยังไงอ่ะแบบส่งจดหมายให้คนอื่นอะ
อ๋อคุณต้องซื้อนกส่งจดหมายตามผมมา
เท่าไหร่อ่ะ
ผมจำไม่ได้ครับถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะสองร้อยเหรียญคุณมีหรือเปล่า
อ๋อพอมีอยู่เมื่อกี้ฉันโดนอ่ะร้านเสื้อโกงไปอะนะ
อ๋อผมก็เคยโดนเหมือนกัน โดนไปสองครั้ง
เออนั่นแหละโอ้โทษทีอ่ะ
นี่ครับคุณรบกวนอ่านที่ป้ายตรงนี้ด้านขวามือของคุณอะเห็นไหม
ติดต่อเพื่อติดต่อ
นี่ตรงที่ผมชี้
โอเค
นั่นแหละครับลองอ่าน เขามีวิธีทำตามขั้นตอนอยู่
คล้ายๆกัน
คุณมีอะไรอีกไหมผมต้องไปที่อื่นแล้ว
อ๋อฉันไม่มีแล้วขอบคุณมากคุณผู้ชายว่าแต่คุณผู้ชายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อ มองดูเซียเดอมาดูอะ
บอกได้หรือเปล่า โอ้ทำไมชื่อ เหมือนฝรั่งเศสเลย
มันเป็น ใช่ครับผมมาจากฝรั่งเศส
ใช่ฉันก็มีเชื้อสายมาจากฝรั่งเศสเหมือนกันอะฉันฟอนเย่
ยินดีที่ได้รู้จักคุณฟอนเย่
เช่นกันอ่าอ่ามีชื่อสั้นๆไหมคุณอะไรนะดองปอก
คุณอยากเรียกผมว่าอะไรล่ะ
อ่าแล้วมันปกติคนอื่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะท่าน
ผมอยากได้ชื่อใหม่เหมือนกันนะชื่อนี้มันฟังดูยากไป
ชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้
มองดูเซียเดอมาดูอะ
อ่าฉันเรียกว่าคุณอ่า คุณวัวแล้วกัน
เรียกผมว่าควายไปเลยก็ได้อย่างนั้น
<laughs> เอาก็ฉันได้ยินว่าดูวัว
ผมล้อเล่นครับผมล้อเล่น
<laughs> ฉันได้ยินว่าดูวัวข้างหลังอ่ะ
ได้เลยผม ถ้าทีหลังถ้าคุณเจอผมนะคุณเรียกว่าไอวัวไอวัวก็ได้ผมจะรีบหันทันทีเลย
โอเคคุณดูวัว
ครับผมเรียกผมว่าวัวก็ได้อย่างที่คุณอยากจะเรียกแต่ผมไม่โกรธหรอก
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยว อ่าคุณวัว คุณวัวคุณวัว คุณวัวขอถามอะไรอีกหน่อยคุณวัว
ครับ
เราจะไปหาเกลือได้ที่ไหนพอดีฉันอยากจะทำอาหารอ่ะ
คุณต้องไปขุดเหมืองที่เอเนสเบิร์กอ่ะคุณลองกางแผนที่ขึ้นมา
ขุดเหมืองเลย โอ้ฉันพอรู้อะแต่ว่าไอ้มันต้องไปซื้อไอ้ ที่ขุดที่ไหนอะ
นี่ครับซื้อในร้านนี้แต่ว่าร้านค้ายังปิดอยู่เปิดอีกทีก็เจ็ดโมงเช้า
ตรงนี้ใช่ไหมโอ้ โอเคแหละงั้นก็ต้องไปพักผ่อนก่อนสินะ
ใช่ครับเออตอนคุณซื้อน่ะคุณต้องเอาใส่ไว้ในกระเป๋าม้าด้วยนะ
แล้ว โอ้เหรอกระเป๋าม้ามันเท่าไหร่
เพราะว่ามันอาจจะมีการหัก คุณแค่ซื้อม้ามันก็มีกระเป๋าแถมให้แล้ว
อ๋อโอเคขอบคุณมาก อ่ะคุณเชอริฟ
ครับว่าไงเนี่ย
ฉันขอถามหน่อยอ่ะ
ครับผม
อ่าไม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมลงมือนะ
อ๋อ
เออ
ฉันขอถามหน่อยอ่าเมื่อกี้คุยกับอ่าคุณสุภาพบุรุษเมื่อกี้คือพอดีเขาเขาไม่ว่างอ่ะ
ครับ อือฮึ
ฉันจะถามว่าไอ้ เจ้าหน้าที่ในอำเภอกับ sheriff นี่อ่าต่างกันยังไงอ่ะ
เจ้าที่นายอำเภอกับ sheriff
ผู้ช่วย อ่าผู้เขาบอกผู้ช่วยในอำเภอหรืออะไรเนี่ยกับ sheriff นี่ต่างกันยังไง
อ๋อผู้ช่วยผู้ช่วยนายอำเภอก็คือ ผู้ช่วยนายอำเภอนะครับก็แค่ช่วยเหลือนายอำเภอเป็นคนดูแลในเมืองน่ะใช่ประจำอยู่อยู่ตามจุดนั้นน่ะ
แล้วเขามีหน้าที่
มันก็ไม่ต่างจากเจ้าหน้าที่มากสักเท่าไหร่คุณคุณจะไม่พอรู้ไหมว่ามันต่างกันยังไง
อ๋อ
อืม
ส่วน sheriff เนี่ยก็
ถ้า
ถ้าที่ผมฟังดูจากคุณซาบิก็ไม่น่าต่างอะไรกันมากนะ
ใช่ใช่ไม่ต่างกันเลยจริง
อืม
ไม่ต่างกันเหรออ๋อสามารถจับ
อืมเราก็สามารถขอขอกำลังจากคุณซาบิมาได้อะ
ๆใช่ ใช่ใช่
อืม
อืม
แต่ส่วนมากก็ต้องอยู่ใกล้ตัวคุณซาบิอ่ะ
อ๋อเหมือนเขาแบบ
อืม
เป็นอ่ามือขวามือซ้ายอย่างงี้ใช่ไหมอ๋ออ๋อพอจะเข้าใจ
ก็ต้อง คุ้มกันเขา อ่าฮะ
ที่ต่างน่าเป็นคนเรื่องอำนาจมากกว่าการจับกุมการนู่นนั่นอ่ะ
อืม
อ๋อแต่ว่าไม่ได้แบบมีหน้าที่ไปไล่ล่าโจรอย่างงี้ใช่ไหมมีหรือเปล่า หรือว่ามีส่วนด้วย
อืม ส่วนมากจะเป็นหน้าที่พวกฉันมากกว่านะ
อ๋อ โอเค
ยกเว้นว่าพวกฉันจะขอกำลังจากฝั่งนู้นมาช่วยอะไรเงี้ย
อ่าใช่ถ้าเกิดกำลังพวกฉันไม่พอฉันจะขอความช่วยเหลือไปนะใช่
อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจการทำงาน
One hour later.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหนื่อยก่อนนะ ทัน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  แล้วเราต้องกินกาแฟเหรอ ใส่พลังข้างในอ๋อใช่ กาแฟมันเท่าไหร่อะ มันแพงอยู่เหมือนกันเนาะ เลขตัวนึง รายได้ดีนะ เฮ้ยใครไปตกปลาลงมาวะเนี่ย ชิวเกิน คือต้องแล่แล้วแบบ ขายเลย วงขายไกลอยู่ อ่าขออนุญาตท่านเชอรี่ขออนุญาต จิ้งจอก
ได้ไหมคะ
โอ้ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ มีใครสนใจหนังสือพิมพ์หรือเปล่าคะ เออกระเป๋าหนึ่งสองเก้าค่ะรับกี่ฉบับดีคะ ได้เลย
เธอขายใครไปบ้างอ่ะ
ตรงนี้กำลังขายอยู่
ผมขายให้พี่ชายคุณไปสามฉบับ
มันฉบับละเท่าไหร่อ่ะ
สามสิบเหรียญค่ะ
สามสิบเหรียญเอารอแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวฉันขาย
หนึ่งสองเก้าค่ะ
ขอโทษครับผมมีหนังสือพิมพ์มาขายมีใครต้องการไหมฉบับละสามสิบเหรียญครับ
หนังสือพิมพ์
ฉบับใหม่ครับเบอร์กันที่ติดติด
เอ้าไม่หาย
ป้า
อ่ะแล้วไปไหนแล้วนะอ้าวอ่าฉันขอซื้อหนังสือพิมพ์หน่อยสิแม่สาว
กระเป๋าหนึ่งสองเก้าสามสิบเหรียญ
หนึ่งสองเก้า
ถ้าอยากอ่านอีกมีเออถ้าไม่เจอฉันก็ไปซื้อร้านค้าที่ฮาร์ดแลนด์ได้นะคะ
ร้านค้าที่ฮาร์ดแลนด์
ขอบคุณค่ะพอดีฉันเอาไปลงไว้ที่ร้านฉันอ่ะเผื่อบางทีไม่เจอเด็กขายหนังสือพิมพ์น่ะ
โอเคนี่มันอ่านได้กี่รอบเนี่ยพอดีฉันเพิ่งอพยพมา
ได้รอบเดียวค่ะ
ได้รอบเดียวแต่อ๋ออ่านเลยไหมมันมีอะไรอ่านเลยเฮ้ยการลักพาตัวในอำเภอเมืองโรสอ่านต่อหน้าเจ็ดจบการประมูลซารูและสิ่งจากการประมูลแบ็ควอเตอร์และโรสในวันที่สามที่ผ่านมาหมู่กันมากมายแต่ที่น่าแต่สิ่งที่น่าสนใจคือการจบราคาประมูลทั้งสองนี้จบในราคาที่สูงไม่ว่าจะเป็นส่วนของการใช้เงินและทองซึ่งคนที่ได้คืออ่านต่อหน้าสองหลังจากได้ตำแหน่งซาบิรับสมัครบริษัทขนส่งข้ามทะเลแบ็ควอเตอร์ยังคงจับตัวไม่ได้มันอ่านยังไงอะอ๋อนี่เหรออ่านได้ครั้งเดียววีแล้วต้องมานั่งอ่านนี่เหรอนี่เหรอรับสมัครบุคคลย้ายคนเจ็บ รับสมัครนักข่าวและเด็กส่งหนังสือพิมพ์ รับสมัครเจ้าหน้าที่ โอเค อ่านแล้วก็ <laughs> ทิ้งไป เรามีเท่าไหร่แล้ว สิบหกกับอ่า สิบแปด อ้าวยังเหลืออีก
Two hours later.
ใครล่ะเนี่ย สวัสดีคุณอ่า
อ่าสวัสดีครับ
ท่านสถานีรถไฟด
ครับผม
ิฉันเอาเนื้อมาฝากขาย
อ๋อได้ครับคุณเอ่อเอ่อคุณชื่ออะไรนะครับ
ว่าฉันฟอนเย่นะว่าแต่ คุณชื่ออะไรนะ
อ่าผมชื่อเกเบรียลครับ
เกเบียวใช่ไหม
อ่าก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้านะครับตอนนี้สองทุ่มพรุ่งนี้เช้าผมจะไปส่งให้ อ่าแล้วก็เดี๋ยว ก็ถ้าคุณสนใจนั่งไปด้วยก็ได้ครับก็จะเพิ่มให้เป็นชุดละพันแปดนะ
อ๋อเหรอ โอ้ถ้านั่งไปด้วยเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมาสักตีสี่เดี๋ยวฉันจะมาหาแล้วกันนะ
ครับผม อ่าได้ครับได้
ขอไปพักผ่อน
ยังไงก็มารอ
อ่ะคุณสุภาพบุรุษ ได้ยินฉันเปล่าท่าน ว่าแต่คุณสุภาพบุรุษคุณชื่ออะไร
ฉันชื่อสโลนะ
สโรที่แปลว่าช้านั่นเหรอใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วแล้วนาย
ฉันฟอนเย่นะชื่ออาจจะแปลกๆหน่อย
งานวิวาห์ร่วมด้วย
ทำไมเราต้องตะโกนคุยกันด้วยอะ
อ่า อยากให้เธอลงมาข้างล่าง
ไม่คุณอะขึ้นมา
สโลไปนั่งรถไฟฟรีไหม
ไม่ฉันจะเล่นแบ็คแจ็คอะ
นั่งรถไฟฟรีหรือไงอ่ะ
อ่าใช่ฉันไป
<laughs> ขึ้นไปก็ได้ขึ้นไป
นายรู้ได้ไงว่านั่งรถไฟฟรี
รับเงิน ก็เขาบอกว่าถ้านั่งรถไฟเขาจะให้เงินเพิ่มฉันอีกสามร้อยฉันเอาเนื้อไปส่ง
อ่าฉันฉันอยากไปนั่งอ่ะ
ไปสิไป เขาจะออกตอนตีห้าน่ะนะ
ใช่อ่ะ คุณเป็นใครอ่ะ
ฉันสโลนะ
ชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อสโล
สวัสดีคุณสโลผมชูมันนะให้สายผมชื่อว่าซอ คุณล่ะ
ชูมันกับซอสินะ
ใช่ครับไอ้ยคนล่ะชื่ออะไร
ฉันฟอนเย่
ฟันเย่
<laughs> ฉันว่าแล้ว
ใครอะ
โอ้
ฟอนเย่ไง
โอ้ฟันเย่เหรอผมชื่อชูมันนะ
อ๋อชูมันใช่ไหมเสียงคุณคุณนะชูมัน
ฉัน ซื้อมา
โอเคฉันเข้าใจ
โอ้ถ้าซื้อสองกระบอกมันจะได้ปืนคู่หรือไง
ใช่
อ๋อ มันต้องปืนที่เดียวกันหรือเปล่าหรือว่าคนละชนิด
ยินดีที่รู้จักนะฟันเย่แล้วก็ใครคนนะ
เช่นกัน สโรนะ
สโลโอเค
นี่ท่านชื่ออะไรนะท่านคุณผิวดำเนี่ย โทษที
ผมเหรอ
ให้ตายเรียกเขาผิวสีสิ
ใช่
เฮ้ยแกพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ฉันเพิ่งทำคดีเรื่องคนผิวสีไปนะ
คนผิวสีเหรอจะให้เรียกว่าคนผิวสีหรือคนผิวดำใช่ว่าฉันเรียกคนผิวดำมันน่าจะดูดีกว่า
ใช่ เรียก เรียกว่า เรียกว่าคนทั่วไป
เขาจะไป
เห็นไหม
เขาก็เหมือนเราอ่ะนะ
โอเค ฉันไม่ได้เหยียดนะแต่ว่าฉันคิดว่าเราจะน่าจะระบุสีคนไปเลยถ้าจะเรียก
โอเคเข้าใจเข้าใจ ผมชื่อชูมัน
ชูมันใช่ไหมแล้วแต่เพื่อนนาย
ใช่เป็นลาตินอเมริกัน อยู่โคลัมเบีย
อ๋อว่าจะ
แนะนำตัวเขาหน่อยสิ
ชื่อซอนะ
สาย ซอ ใช่
ซอใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้ว
ซอเฉยๆชูมันกับซอโอ้ยินดีด้วยจ้ะ
อันนี้ใครเนี่ยคนนี้อะ สวัสดีพ่อหนุ่ม
ใครฉันเหรอฉันฟอนเย่อะเพิ่งอพยพมา
โอ้สวัสดี
จิน
ผมทาโก้เองแหละ
ทาโก้โอ้ทาโก้เหรอ
มันคุ้นๆนะชื่อวันเย่
เหมือนกันเหรอนะมันก็ชื่ออาจจะซ้ำกันอ่ะ
เอาละ
ฮะ
สหายฟังเย่ฉันมีเรื่องจะแนะนำ
อะไร
ถ้านายเจอคนแต่งตัวอย่างนี้ที่แวนฮอร์นหรือแอนเนสเบิร์กอ่ะ จงคิดไว้ก่อนว่าเขาอาจเป็นโจร
อือฮึ อ๋อเหรอ
โอ้โห วอ
อ๋อนี่ที่เจอที่แบ็ควอเตอร์หรือเปล่านะ
ใช่ใช่อันนั้นน่ะสหายฉันเองนะ
อ๋อน่ะท่านซอน่ะนะ
ฟันเย่
อ่ะว่าไง
ฟันเย่ ฟันเย่ฉันคุยเรื่องหน่อยสินายมาที่นายก็อย่าขายยาแล้วกันนะนะ
ฮะ ไม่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 
เพราะว่าฉันเป็นเอ่อ
ไม่
เป็นทนายความอ่ะ
อ๋อเหรอ โอเค
ใช่ ถ้าเกิดนายผิดพลาดนายคุยกับฉันได้นะ
เอารถไฟมาตอนไหนอะ
เออคุณคุณฟอนเย่จะไปส่งเนื้อกับเขาใช่ไหม
แย่แล้วฉันใส่เสื้อโค้ทไม่ได้
เสื้อโค้ท
อ่าใช่อ่ะเขาบอกว่าถ้าไปด้วยจะเริ่มเพิ่มอีกสามร้อย
เพราะ มันจะได้เพิ่มใช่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 วันนี้มันไม่ใช่เวรผมนะวันนี้เป็นเวรของเกเบรียลกับโทมัส
อ๋อ เออ
อ้าวแล้วถ้าเกิดฉันไป เหมืองแล้วแล้วฉันได้ของมามันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
สโลว์ไปเดี๋ยวฉันพาไปดูเหมืองเผื่อนายอยากมาขุดอ่ะ
อ่าได้สิได้สิ อ๋อฉันรู้แล้วแหละ
มันน่าจะอยู่มัน
มันจะมีทางเข้าอยู่ใช่หรือเปล่า
ใช่มันอะอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
อ่าอ่าฉันฉันเคยมาฉันเคย
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ เกรเบียลเกรเบียลหยุดก่อนเกรเบียล
โอเคครับ ได้เลยนะ
โอเค ตรงนี้ก็ได้มั้ง
โอ้เข้าไปข้างในดีกว่านะฉันว่า
โอเค ไปข้างในวะ เอาสินี่ถึงแล้วหรือยังเนี่ยเอ้ยถึงเร็วเป็นบ้าเลยไป
โอ้มันยังไม่คุ้มค่าตั๋วฉันเลย
เท่าไหร่ห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญนะ เฮ้ยนั่งชิมนั่ง ชมบรรยากาศก็เหลือแต่แล้ว โอเคเดี๋ยวเจอกันวันหลังแล้วกันสนุก
นายประหยัด อ่าได้ได้
ขอตัวไปก่อน
ไว้เจอกัน
ได้เจอกันได้เจอกัน Have a good day ก็อ้วนๆไปอย่างเงี้ยแหละก็คนอ้วนไป